21 ครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับทำงานของหัวใจมนุษย์ อันแรกครับบอกว่าระบบประสาทอัตโนมัติไม่มีผลต่อการบีบตัวหัวใจ ระบบประสาทอัตโนมัติครับ อย่างเช่นซิมพาเทติกนะครับ มีผลต่อการบีบตัวหัวใจได้นะครับ เวลาที่เผชิญอันตรายนะครับซิมพาเทติกเนี่ยจะทำงานใช่ไหมแล้วก็จะทำงานนะครับ โดยการกระตุ้นให้มีการหลั่งอะดรีนาลีนครับ พอหลั่งอะดรีนาลีนเนี่ยหัวใจครับก็จะบีบตัวถี่ขึ้นนะครับโอเคนะอัตราการเต้นหัวใจจะมากขึ้นครับ อันนี้ถือว่าส่งผลนะครับ ต้องส่งผลนะ ข้อ 2 ครับ หัวใจสามารถเกิดการบีบตัวได้เองจากการกระตุ้นของ sinoatrial node sinoatrial node นะครับคือส่วนนี้ครับ เป็นส่วนนะครับที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าครับเพื่อกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยมีการบีบตัวได้นะครับ ตรงนี้ครับจำไว้ให้ดีนะครับ SA node นะครับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้เองครับเพื่อการกระตุ้นหัวใจนะ อันนี้จำไว้นะครับ ดังนั้นข้อ 2 ครับถือว่าถูกนะครับหัวใจบีบตัวได้เองครับจากการกระตุ้นของ sinoatrial node หรือว่า SA node นะครับเพราะว่าจุดนี้เนี่ยมันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้า แล้วกระตุ้นหัวใจให้บีบตัวได้เองครับโอเคนะอันนี้ก็ตอบข้อ 2 ได้เลยครับ ส่วนข้อ 3 ครับ electrocardiography ครับหรือว่ากราฟ EKG นะครับ ตัวนี้ครับวัดการหดตัวและการคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจหรือเปล่าครับ ตัวกราฟ EKG นะครับก็คือกราฟนี้นะกราฟตรงนี้ครับ EKG ครับเวลากราฟแสดงออกมาเนี่ยมันแสดงนะครับจากกระแสไฟฟ้าครับเห็นไหมมันวัดจากกระแสไฟฟ้านะครับ ไม่ได้วัดจากการหดตัวคลายตัวของกล้ามเนื้อนะ ตรงนี้ก็เลยผิดนะครับ EKG นะครับเป็นตัวที่วัดกระแสไฟฟ้าครับ ไม่ใช่วัดการหดตัวคลายตัวกล้ามเนื้อนะ ส่วนข้อ 4 ครับ Cardiac output แปรผันตรงกับ heart rate แต่จะแปรผกผันกับ stroke volume ตรงนี้ขออธิบายนิดนึงครับ มีศัพท์ 3 คำนะครับก็คือ Cardiac output heart rate แล้วก็ stroke volume ครับโอเคครับก็จะมี 3 ตัวนะ มี Cardiac output heart rate แล้วก็ stroke volume นะครับ มาดู Cardiac output ก่อน Cardiac output ครับ ความหมายคือ ปริมาตรเลือดนะครับที่หัวใจเนี่ยปั๊มเข้าสู่ระบบไหลเวียนได้นะครับ ภายในเวลา 1 นาทีครับโอเคไหมก็คือวัดเลยครับว่าใน 1 นาทีเนี่ยหัวใจนะครับปั๊มเลือดเข้าสู่ระบบไหลเวียนเนี่ยได้ในปริมาตรที่เท่าไหร่นะครับ หน่วยก็จะเป็นมิลลิลิตรต่อ 1 นาทีนะเห็นไหม ml per min นะครับ อันนี้วัดในเวลา 1 นาทีนะครับว่าหัวใจเนี่ยปั๊มเลือดได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับ heart rate ครับ heart rate ที่ชัดเจนนะครับก็คืออัตราการเต้นหัวใจครับ หน่วยก็จะเป็น beat per min ครับก็คือใน 1 นาทีเนี่ยหัวใจเต้นทั้งหมดกี่ครั้งนะครับเห็นไหมอันนี้คือ heart rate นะตรงไปตรงมานะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งครับ stroke volume stroke volume เนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันจะคล้ายกับ cardiac output นิดนึงนะ คือวัดปริมาตรเลือดเหมือนกันครับ แต่ว่า เป็นการวัดปริมาตรเลือดครับที่ได้จากการเต้นของหัวใจ 1 ครั้งนะครับ สังเกตดูนะครับ หน่วยเนี่ยเป็นมิลลิตร per beat นะครับ ก็คือหัวใจเนี่ยบีบตัวครั้งหนึ่งจะสามารถปั๊มเลือดได้เท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือน cardiac output นะครับ cardiac output เนี่ยเราวัดจากอะไรครับ วัดว่า 1 นาทีนะครับไอ้1นาทีเนี่ยจะปั๊มกี่ครั้งก็แล้วแต่ครับ แต่จะวัดว่าใน 1 นาที มันปั๊มปริมาตรเลือดได้เท่าไหร่ แต่ stroke volume ครับจะวัดที่การบีบตัวแค่ครั้งเดียวนะครับ คือบีบครั้งเดียวเนี่ยปั๊มเลือดได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เป็นค่าของ stroke volume นะโอเคนะครับ แตกต่างกันนะครับ cardiac output กับ stroke volume นะ จริงอยู่ว่าวัดปริมาตรเลือดเหมือนกัน แต่ว่าครับ stroke volume เนี่ยวัดจากการบีบตัวแค่ครั้งเดียว แต่ cardiac output ครับเป็นการวัดนะครับภายในเวลา 1 นาทีครับจะบีบตัวกี่ครั้งก็แล้วแต่ แต่ว่าวัดดูเลยครับว่า 1 นาทีเนี่ยมันปั๊มเลือดได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับรวมกันเลยนะโอเคนะครับ ซึ่งสูตรของมันครับ cardiac output เนี่ยมันวัดได้จากอะไร มันวัดได้นะครับจากการเอา heart rate กับ stroke volume ครับ HR ตรงนี้ย่อมาจาก heart rate นะ SV ก็ย่อมาจาก stroke volume นะครับ Cardiac output ครับ สูตรของมันก็คือ Cardiac output เท่ากับ heart rate คูณกับ stroke volume ครับโอเคไหมเพราะว่าทั้ง heart rate แล้วก็ stroke volume นะครับ มีผลครับกำหนดค่า cardiac output ได้ทั้งคู่ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าสูตรมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ครับ เขียนว่าค่า cardiac output เนี่ย มันแปรผันตรงนะครับ แปรผันตรงกับ heart rate แล้วก็ยังแปรผันตรงครับกับ stroke volume ได้ด้วยครับโอเคนะครับ ตามสูตรก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่า cardiac output เนี่ยเท่ากับ heart rate คูณ stroke volume ใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นการบ่งบอกครับว่ายิ่ง heart rate เยอะ cardiac output ก็เยอะ หรือว่ายิ่ง stroke volume เยอะ cardiac output ก็เยอะเช่นกันนะครับ เพราะว่า cardiac output เนี่ยมันเกิดจากการเอา heart rate คูณกับ stroke volume นะโอเคนะครับ อันนี้ก็ตามสูตรเลยนะ ซึ่งสำหรับข้อตรงนี้ครับ ข้อ 4 เนี่ยเขาบอกว่า cardiac output แปรผันตรงกับ heart rate ตรงนี้ถูกต้องครับ เมื่อกี้ให้ดูนะ cardiac output แปรผันตรงกับ heart rate แต่เขาบอกว่าจะแปรผันกับ stroke volume ซึ่งตรงนี้ผิดครับ ต้องเป็นยังไงครับ ต้องแปรผันตรงกันทั้งคู่นะครับ จากสูตรนะ cardiac output แปรผันตรงกับ heart rate แล้ว cardiac output ก็แปรผันตรงกับ stroke volume ด้วยนะครับโอเคครับ ตรงนี้ก็จำเอาไว้นะสำหรับข้อสอบสอวนปี 62 นะครับ ตอนนี้พี่อัดเฉลยไว้ครบ 100 ข้อนะครับ แต่ว่าในปีนี้ครับ พี่ขอทำในรูปแบบของคอร์สเรียนนะ มีค่าใช้จ่ายในการเรียนนะครับ แต่ว่าไม่แพงเลยครับ แค่ 350 บาทนะครับ 350 บาทคือ น้องได้ดูวิดีโอนะครับ เฉลยอย่างละเอียดนะครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้น แล้วก็มีการบอกชัดเจนนะครับ ว่าแต่ละ choice เนี่ยถูกผิดยังไงนะ ครบทั้ง 100 ข้อเลยนะครับ 350 บาทเนี่ยเป็นวิดีโอนะครับแบบละเอียดครบ 100 ข้อเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ตรงนี้นะ ในการเรียนครับ น้องจะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ผ่านกลุ่ม Facebook ครับ สามารถใช้บัญชี Facebook ของน้องเข้าไปดูวิดีโอภายในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มได้ตลอดเลยครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ ดังนั้น สามารถเอามาทวน เอามาดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีการหมดอายุนะ จะทวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจัดว่าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ที่เนื้อหาเข้มข้นคอร์สหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปของคอร์สที่ราคาถูกมากๆนะ เฉลยให้ 100 ข้อนะครับ ในการเฉลยเนี่ยเป็นการเฉลยเพื่อรีดเค้นนะครับ เอาความรู้ที่สามารถหาได้เนี่ยจากข้อสอบ 100 ข้อนะครับ ดึงความรู้ครับที่ได้จากข้อสอบเนี่ยมาเต็มร้อยเลยครับ ดังนั้นถือว่าเป็นการดูเฉลยที่เข้มข้นแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับในการเรียนคอร์สเฉลยคอร์สนี้นะ ตัวคอร์สตรงนี้ครับแน่นอนว่าน้องเข้าถึงนะครับวิดีโอการเฉลยเนี่ยครบ 100 ข้อได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนะครับว่าพี่จะอัปเดตเนี่ยแต่ละข้อเสร็จเมื่อไหร่นะ อันนี้คืออัดครบ 100 ข้อนะครับ น้องเข้ากลุ่มปุ๊บ สามารถไล่ดูได้เลยครับว่าจะดูข้อไหนก่อนข้อไหนหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าเฉลยครบแล้ว 100 ข้อนะ ทีนี้ครับนอกจากการเข้าถึงวิดีโอทั้ง 100 ข้อเนี่ยน้องยังได้รับเอกสารด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเอกสารนะครับไม่ได้มีแต่ตัวโจทย์อย่างเดียวนะ แต่ว่ามีภาพประกอบให้ด้วยครับ ภาพประกอบตรงนี้ครับเป็นภาพประกอบที่ใช้เฉลยในคลิปนะครับ ดังนั้นน้องสามารถทำการจดโน้ตนะครับ ลงไปในเอกสารที่น้องใช้เรียนตรงนี้ได้เลยครับ เวลาอ่านทวนก็จะสะดวกมากๆนะครับ น้องสามารถดูได้เลยครับว่า แต่ละ choice เนี่ยพี่เฉลยถูกผิดยังไง แล้วก็มาดูภาพประกอบได้ครับว่า ดึงความรู้อะไรมาจากข้อสอบได้บ้างนะครับ ก็โน้ตไว้แถวๆภาพประกอบตรงนี้นะ อันนี้ถือว่าเป็นการเรียนนะครับที่สามารถจดโน้ตได้ง่าย ๆ แล้วก็กลับมาทบทวนได้ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้จะเป็นการประหยัดเวลาเราไปได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เห็นภาพในการทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ เป็นไฟล์สกุล PDF นะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเอาไปปริ้นกันเองก็ได้ หรือว่าใครสะดวกนะครับ สามารถจดผ่าน iPad ก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของไฟล์เอกสาร PDF นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการเรียนให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่านอกจากคุ้มค่ามากๆนะครับ ได้เข้าถึงการเฉลยเนี่ย100 ข้อเต็มๆแล้ว น้องยังได้รับเอกสารนะครับที่เอาไปใช้เรียนใช้ทบทวนได้ง่าย ๆ ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคอร์สที่คุ้มค่ามากๆนะ ใครเตรียมสอบสอวนอยู่นะครับ พี่แนะนำเลยนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยควรลงเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเตรียมสอบที่กำลังจะมาถึงนะ น้องจากพื้นฐานแข็งหรือว่าไม่แข็งยังไงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำความเข้าใจได้นะ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยพี่พยายามเฉลยนะครับให้ละเอียดไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าน้องพื้นฐานไม่แน่นเนี่ยน้องก็จะได้รับความรู้พื้นฐานที่จำเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่พี่จะทำการเฉลยให้นะโอเคไหมตรงนี้ก็ถือว่าช่วยน้องเนี่ยทำความเข้าใจแต่ละข้อได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับน้องที่พื้นฐานไม่แข็งนะ แล้วยังช่วยให้น้องเนี่ยประหยัดเวลาในการไปอ่านหนังสือต่อด้วยนะครับ เพราะว่าในการดูเฉลยตรงนี้เนี่ยเป็นการชี้ก่อนนะครับว่าจุดไหนที่ข้อสอบเนี่ยเอามาออกจริงๆ ความรู้ตรงไหนที่ข้อสอบเน้นนะครับ หรือว่าน้องครับที่พื้นฐานแข็งแล้วนะครับ อาจจะอ่านหนังสือมาเยอะอ่านหนังสือมาหลายเล่ม หรือว่าได้รับแหล่งความรู้นะครับมาหลายแหล่งนะ อันนี้ก็อยากให้ลงคอร์สนี้เผื่อไว้นะครับ เพราะว่าในคอร์สเนี่ยครับเป็นการตะลุยโจทย์ 100 ข้อ โดยที่มีพี่นะครับคอยชี้ให้ครับว่าข้อแต่ละข้อเนี่ยถูกผิดยังไง ที่สำคัญคือพี่อธิบายให้ด้วยครับว่าหลักการคิดเนี่ยมีหลักการคิดยังไงนะครับ น้องอาจจะได้รับหลักการคิดเพิ่มเติมจากการตะลุยโจทย์ได้นะ รวมถึงความรู้บางอย่างครับ น้องอาจจะยังอ่านไม่เจออ่านไม่ถึงนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยอาจจะปลีกย่อยเกินไปนะครับ แต่ในคอร์สนี้ครับก็มีการขยายองค์ความรู้พวกนั้นนะครับ มาให้น้องเนี่ยได้รับรู้หรือว่าได้เรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับโอเคไหมยังไงก็ถือว่ามีโอกาสได้รับประโยชน์เพิ่มเติมอยู่นะ ใครเป็นสายอ่านเองหรือว่าเป็นคนที่มีแหล่งความรู้ที่ใช้ในการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ลงเผื่อไว้นิดนึงนะครับ 350 บาทครับ ตรงนี้ถือว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าอยู่นะโอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาสมัครคอร์สได้ครับทางแฟนเพจครับ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายนะ หรือว่าแอดมาที่ Line ID ครับ @biocover นะครับ 2 ช่องทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในแฟนเพจเนี่ยน้องก็สามารถ inbox เข้ามานะครับ แล้วก็มาแจ้งพี่นะว่าต้องการสมัครคอร์สเรียน คอร์สเฉลยสอวนปี 62 นะครับ พอชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็จะดึงน้องเข้ากลุ่มทันทีนะครับ น้องสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ทั้ง 100 ข้อนะ ทางไลน์ก็เช่นกันนะครับ น้องชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถแจ้งบัญชี Facebook ของน้องนะครับ และพี่ก็จะดึงบัญชีนั้นเข้ากลุ่มให้นะครับ ก็เรียนได้ในกลุ่ม Facebook เหมือนกันนะโอเคนะครับ หรือว่าใครมีมือถือครับ สะดวกเอามาสแกน QR ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ สมัครได้ง่ายนะโอเคครับ ตรงนี้ก็ใครสนใจนะครับ 350 บาทครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้ดูเต็มๆเลยทันที 100 ข้อ เฉลยละเอียดครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้นนะครับ ให้ความรู้ให้หลักการคิดเอาไปประยุกต์ต่อได้ในข้อสอบที่กำลังจะมาถึงนะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ